สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ทุกคนนะคะ วันนี้ครูเมย์จะมาทบทวนเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยเราจะต้องมารู้ถึงความหมายนะคะว่าการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วเนี่ยหมายถึงอะไร การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ก็คือการอ่านถ้อยคำที่มีผู้เรียบเรียงหรือประพันธ์ไว้ โดยการเปล่งเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธี และไวยากรณ์ทางภาษาไทย ให้เหมาะสมกับเรื่องที่อ่าน เพื่อทอดอารมณ์ไปสู่ผู้ฟังค่ะ หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ประกอบไปด้วยหลายข้อด้วยกันนะคะ หลักแรกเลยนะคะ ก็คือก่อนอ่านเราควรที่จะศึกษาเรื่องที่อ่านให้เข้าใจ เพื่อที่จะแบ่งวรรคตอนในการอ่านให้ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อ่านให้คล่องและเสียงดังพอเหมาะกับสถานที่และจำนวนของผู้ฟังค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธี โดยเฉพาะรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำ เราจะต้องออกเสียงให้ชัดเจนค่ะนักเรียน เมื่ออ่านแล้วนะคะ เราจะต้องมีการเน้นเสียงและถ้อยคำตามน้ำหนักความสำคัญของใจความค่ะ ใช้เสียงและจังหวะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่อง อ่านออกเสียงให้เหมาะสมกับประเภทของเรื่องนะคะ เช่น ถ้าอ่านเรื่องที่ให้ข้อเท็จจริงทั่วไป เราจะอ่านออกเสียงธรรมดาให้ชัดเจนค่ะ เห็นไหมคะ หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว ไม่ได้มีข้อที่ยากเลยนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเจออยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งการอ่านนะคะก็จะเป็นพื้นฐานนะคะของทักษะอื่นๆต่อไปนะคะ และถ้าเมื่อนักเรียนเนี่ยสามารถอ่านถูกต้องนะคะ รู้หลักการในการอ่านเนี่ยค่ะ นักเรียนก็จะเป็นผู้ที่มีการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ครูหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สื่อประกอบการสอน PowerPoint นะคะ เรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ของคุณครูฟารีดะห์ เบญญากาจเป็นอย่างสูงนะคะ หวังว่านักเรียนจะได้ศึกษาเพิ่มเติมจากคลิปนี้นะคะ และเราจะมาเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ